มันดีอย่างนี้
ยังไงปีเลยโชว์เนี่ยส่วนเนี้ย
เนี่ยป่ะ เนี่ย ก็เนี่ยคือว่าต้นขนาดนี้เองเนี่ย4 ปีจะดูลำต้นลำกิ่งผมสิ
นี่เห็นไหม
ดูกิ่งผมนี่เนี่ย
พร้อมจะมีลูกไหม
พร้อมที่จะมีลูกไหมสองกิ่งละสองลูกสองลูก
พร้อมอุ้มท้องหรือยัง
พร้อมเลยพร้อมท้องปีหน้าเนี่ย
มันได้อายุกี่ปีกี่เดือนแล้ว
4 ปีหย่อนหน่อยเปล่าเนี่ยไม่รู้
ยังไม่น่าถึงสี่
มันซื้อกัน
4 ปี
น่าจะ4 ปี
ยังไม่เต็มหรอก
ยังไม่เต็มอ่ะ
เหมือนมันเพิ่งโตหรือเปล่า
มันเริ่มโตก็ทางนู้นทางนู้น
ที่แล้วเอาดอกทิ้งไปหมดเลย
ทางนู้นเนี่ยปีนี้มันดอกออกหมดเกือบทุกต้น
เหรอ
เอาทิ้งไปเลย
ทิ้งหมด
ใบ
อ๋อ
แน่นทุกต้น
ไม่เอา
พี่แดงเนี่ย
เนี่ยเรามาดูที่ต้นมันสมบูรณ์จริงๆไงแถบนี้ที่ทั้งแถบ เนี่ย ทั้งแถบเนี่ย
ทั้งแถบก็คือที่ใช้ซานโฮโมเดลนี่
ใช้บ่อเนี่ยตั้งกระท่อนนี้มา
อ๋อเป็นท่อนๆนะ
เนี่ยตั้ง
เป็นท่อนๆไป
กันที่ไม่ได้น่ะ
เหรอ อ๋อ
ขาวโปรแคล
นุ่งขาวไปยันรถ
นี่ทั้งหมดเลยนะฉีด
อุ้ยขาว นี่เหรอร่องรอยฉีดโปรแคล
ใส่ได้เข้าไปเนี่ยแล้วโปรแคปลงไปพร้อมกันเลย
ขาวโบ๊ะนะ
ขาวโบ๊ะครับ
ขึ้นยอดนู้นนะ
เป็นแป้ง
เป็นแป้งขนมจีนไปเลย
จับไปสักปีเนี่ยจับไปปีหน้าฉีดสมมติว่าฉีดต้นก็ยังมีคราบยาอยู่คราบยายังอยู่
ฝั่งนี้ก็จะเอาลูกเหรอ
ก็จะใช้แปะเนี่ยเอาแหละ
เหรอ
ไม่เอาไว้หรอก
อุ้ยหัวน้ำ
หัวน้ำมันตัดขาดแล้วไม่ได้นั่น
หัวน้ำเมื่อไหร่จะโตอ่ะ
ไงเนี่ย
เนี่ย แถวนี้โตงั้นแหละ
อื้อหือใบ โหด
มันไม่โตเพราะ
ทำไมผลโตจังวะ เฮ้ยมันโต
มันไม่โตเพราะไอ้นั่น
เพราะอะไร
เพราะปีแรกอ่ะมันน้ำ
น้ำซอส
ไฟมันไม่มา
น้ำซอสด้วย
ไม่
ไฟไม่มาแล้วเราใช้รถไถลาก
ฉีดน้ำ
ให้น้ำมันเลยไม่เสมอ
อ๋อน้ำน้อย
น้ำไม่พอกัน
น้ำมันไม่พอการกินของมัน
จริง
แต่งี้ถือว่าสมบูรณ์นะเกือบ4 ปีเนี่ย
เนี่ย
สมบูรณ์พูนสุขเลยแหละอย่างเงี้ย
คือ
ทางนี้มันก็ไปนู้นแถบนู้นก็มาแถวนี้มันมีเล็กๆอยู่
ไม่เท่าไหร่อะ
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะตรงนั้นก็เหมือนนี้กันงั้นแหละ
คือสวน นี้เน้นกิ่งอ้วนเนาะ
ก็ ไม่เน้นกิ่งมาก
เดี๋ยวเอาออกอีก
จะออกอีกเหรอ
เอาออกอีก
ก็เดี๋ยวท่านรุ่นเดี๋ยวได้จังหวะจะแต่งเนี่ย
เขาคุยคนละอย่างนะ
ต้นไหนที่เรามายืนถืออายนายโทแพน
นี่ต้นนู้นนี่
แถวนี้แหละ
แถวนี้แหละเราเดินมาในๆหน่อยแล้วก็ถือ
น่ะ
ข้างหินนี่
เหรอ โอ้สวยปิ๊งเลยนะ
ที่มา
แต่ก่อนใบเล็กๆเองอะ
แล้วที่ว่า
ก็
ต้นเล็กๆเอง
มันฉีดที่นี่มันก็
แล้วมายืนถ่ายรูปกันต้นนี้
มันได้อะ
อ๋อ
มันได้หมดอะได้ทั้งกิ่งได้ทั้งอะไรเงี้ย
นี่เอามีดเฉาะไว้เหรอ
อันนี้คือมันลุงแดง
นี่ครับ
นี่มันเพสลาด
นี่มันเริ่ม
นี่จะเข้าเข้มแล้วนะ
ก็จะใส่ให้อาหารให้ใบอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ทำสารเลย
อ๋อ
พอออกใบนี้มาทำสารเลยไหม
พอออกใบนี้สมมุติว่าทำให้มันตันเนี่ยทำให้ใบสีเดียวกันเนี่ย
ไหนอะ ลุงแดงเข้าไปตรงต้นให้ดู
สมมุติว่าใบเนี่ยใบตอนเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้เดี๋ยวมันออกไม่เสมอ ต้องทำให้ใบมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวต้องมาอีก
เนี่ย
รอใบเข้มก่อน
ครับรอใบเข้ม
แล้วค่อยทำอะไรนะ
แล้วก็ฉีดดึงใบดิครับ
อ๋อมีขั้นตอน
ฉีดอาหารเข้าไปครับ
มีสเต็ปนะนี่ไม่ธรรมดา
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะเดี๋ยวออกไม่เสมอ เพราะพวกนี้แก่ไอ้พวกนี้อ่อน
แล้วไอ้ดึงใบที่ว่าทำไง
ก็ฉีดอาหารอัดเข้าไปเนี่ย
อ๋อ อาทิเช่น
ไอ้นาย
ไอนาย
ไอ้นั่น
อะไรแผ่นๆนะ
เทอร์โบแพน
แน่ แล้วก็ปุ๋ยด้วยนะ
ปุ๋ยไหม
ปุ๋ยลงล่าง
สิงห์ใหญ่
ฉีดบนลงล่าง
นี่
เพราะเนี่ยใบเนี่ยมันฉลาดไม่เสมอกัน ต้อง ก็จะฉีด
ทันฉีดถ้าฉีดควบเดียวทันมันจะไล่รุ่นพอดี
เหมือนเรารอรอบนิดนึงใช่ไหมรอให้เพื่อนมาพร้อมๆกัน
ใช่รอร อบใบให้มันช้าลง
เข้มพอๆกัน
ใช่ครับแล้วผมรอรอบใบให้มันช้าลง
แล้วค่อยเรียกใหม่ทั้งแปลงอีกอันนี้
แล้วก็เรียกมาทั้งแปลงเลย
เพราะอย่าง
มันเรียกง่ายเท่าละใบอ่ะ
แล้ว
ฮัลโหลมานี่หน่อย
มันมาได้มาเลยมาจริงๆเพราะผมกักไว้แล้วว่ามันจะต้องมา
เหรอ สมควรที่เขาเรียกเป็นอาจารย์แดง เอ้ยมาหน่อยใบอย่างเงี้ยแล้วมาทั้งแปลงเลยเหรอ
<laughs> มันเหมือนต้นเดียว
เขาไม่ให้ใครมายุ่งด้วยนะแปลงนี้เขามาทำคนเดียว
ครับ แปลงนี้เมียก็ไม่มาลูกก็มาตอนได้ตอนฉีดยา
เอาที่ปรึกษาเรามาได้ไหมเนี่ย ไม่ให้มาสำรวจบ้างดิ
<laughs>
ไม่ให้ใครเข้าสวนเลย
ดูเนี่ยใบไหมมันยังแก่ไม่เต็มที่ไหมตอนนี้ผมก็ไม่ต้องฉีดยาหนอนแล้ว
โอ้ใบหนาเนี่ยไม่มีอะไรมากินมาแล้ว
มันกินไม่ได้แล้ว
มันไม่มีอะไรมากินมาแล้ว
มันไม่กินแล้วครับ
เนี่ยปลูกได้แถว
อุ้ยแล้วหนาตึบเลย
ใบก็หนาเป็นมัน
นี่เขายังไม่เข้มนะ
ครับยังครับ
ยังไม่เข้มแต่หนานะ
ถ้าอัดอาหารเข้าไปแล้วก็ มันก็จะไอ้นั่นเนี่ย
โอ้
แต่ฉีดยาของเทอร์แพนไก่นั่น
สองตัวเอง
ไอ้นายสองตัวเนี่ย
เหมือนเดิมเลย
กำใบเนี่ยจะไม่กรอบ
เด้งดึงนะ
และไม่ ถ้าฉีดยี่ห้ออื่นมันก็จะกรอบ ใบมันก็จะกรอบ
ฟันยิ่งฟันยิ่งแตก
แต่อันนี้เหมือนว่าต้องเติมอาหารใช่ไหม
ครับ
เหมือนใกล้ได้เวลาแล้วนะ
เติมอาหารให้มันประมาณสัก วันที่10ผมก็จะเริ่มดึงแล้วนะ
แสดงว่ารอบนี้เราทิ้งช่วงอยู่
ทิ้งจังหวะมัน
ทิ้ง
ทิ้งให้มันในนั่น
และตรงที่ไม่ทิ้งเนี่ยมัน
ถึงรอเพื่อให้ใบรอให้ใบมันในนั่น
บิน
มันจะพร้อมกัน
อ๋อ
เราก็จะอัดอาหารเข้าไปเนี่ย
แล้วถ้าไม่ใช่ช่วงรอเนี่ยเราฉีดไอไนโดรแพนกี่วันครั้ง
ประมาณ10วัน10-15 วันไม่เกินนั้น
เมื่อไรจะหมดอ่ะ
มันอยู่ที่ใบอ่ะ มันอยู่ที่ดี
แล้วมันดึงมีการดึงรอบนี้ไม่เป็นเดือนเหรอก็จะฉีด
มันอยู่ มีการดึงปุ๋ยไม่ใส่เป็นเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ย
ก็ไม่ได้ใส่เพราะ ผมรอใบเนี่ย
พอรอบ
ผมรอผมจะเอาใบใส่
เมย์ต้องมาใส่ให้แล้วมั้งช้าเหลือเกิน
ใส่ที่นี่เขาจะแทกให้ใบออกไงพี่
<laughs> ดูด้วย นี่ผมจะกระแทกให้ใบอ่อนเนี่ย
ให้ใบออกพร้อมกันไง
อ๋อรอชุดนี้เข้มแล้วเดี๋ยวเรียกเลย
เรียกมาเลย
มาด่วนเลย
เรียกมาดูด่วนเลยมาให้ไวอย่างเงี้ย
มั่นใจขนาดนั้นว่ามันมา
มาแน่นอน 100%
เดี๋ยวพวกก็แห่มาหาอีก
ขอ
มาแน่นอน 100%
ขอสูตรเรียกใบอีกวุ่นวายอีก
อาหารแรงๆออกแน่นอนครับ
ไม่รับแค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าขับรถผ่านก็ไม่เห็นมีใครอลังการแบบนี้นะ
ก็
ใบอ่ะ
มันเหมือนก็เหมือนกันทุกต้นเนี่ย
ใช่แต่ว่าแปลงอื่นเขาไม่ได้
200 กว่าต้น
แปลงนอกอะ
ใบเขาทำไม่ได้แล้ว
เหมือนเราไง
เขาทำไม่ได้เขา
แล้ว
หนึ่ง คือความใส่ใจอ่ะมันต้อง เราต้องคอยดูใบมันว่าใบเนี่ย
งั้นเรามาใกล้ๆร่มๆหน่อยนะ
ไม่ใช่ว่าฉีดยา ไม่ใช่ว่าฉีดยาไปแล้วเราก็นึกว่าเราฉีดยาไปแล้วแต่มันอยู่หรือไม่อยู่นี่มันก็ต้องมาดูอีกทีครับ แต่ผมว่าของผมไม่มีตัวไอ้แบบนั้นนะ
ไอ้แบบไหนอ่ะ
ไอ้แบบไปสวนเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เพียเพอพวกนั้นนะ
ไอ้เพี้ยพวกเนี้ยน่ะไม่มีผมฉีดในต้นหมดเลยเนี่ย
แต่สะอาดอยู่กิ๊บเลยใบกิ๊บเลย
ไม่มี เนี่ย ผมเลี้ยงไว้เฉยเนี่ยผมไม่แต่งผมแต่งทีเดียวเลย
แต่งมัน
อ๋อแขนงก็อ้วนใช่ไหม
ก็กะว่าวันหลังวันที่10เนี่ย
อ๋อ
แต่ง
ก็เริ่ม
หลังวันที่10จะเรียกใบชุดใหญ่
ดึงใบชุดใหญ่เลย
เป็นใบชุดสุดท้ายไหม
สุดท้าย อาจจะได้4คู่ หรือ3คู่
สั่งได้ด้วยว่ากี่คู่
3 คู่7ใบ
ว้า FC
ถ้า4คู่ก็9ใบ
สั่งได้ขนาดนั้น
มาแน่นอน
โอ้ย
มาได้ เนี่ยนี่มันก็กี่คู่แล้วล่ะ
คักแท้
เนี่ย
แต่ชุดใหญ่จริงๆนะ9 ใบอ่ะ7ใบไม่อยู่
นี่มาอยู่ก็6 7 7ใบ
7ใบไม่อยู่นะ
เป็นใบรอง เนี่ย
อ๋อคือเราสั่งได้เลยว่าเอากี่คู่
ครับ มาอยู่ ถ้าฝนไม่มาชุกซะนะมากถึงว่าเทวดาไม่ทำเรานะ
อ๋อแต่ทรงเขาเหมือนกันหมดเลยนี่
เหมือนครับผมแต่งคนแต่งคนเดียวกันครับ
มันเหมือนกันเลยมองไปเนี่ยเหมือน
เนี่ย เหมือนกันทุกต้นไม่ใช่ว่าโม้เดี๋ยวไปเดินที่รู้ก็ได้
เหรอซีกนู้นก็เหมือนอีกเหรอ
เหมือนกันแหละ
ที่เราเดินมา
เหมือน
คนที่ทำทุเรียนได้หล่อขนาดนี้
ไม่รู้
เป็นของคุณนะ
ก็ทำได้แค่นี้ เนี่ย
FC นี่คือข้ามถนนไปเนี่ยก็เป็นอีกแปลงหนึ่ง
ก็แปลงนี้เนี่ย
แปลงเดียวกันเหรอ
ครับ
อ้าวเหรอ
แต่หมายความว่าผมตัดถนนเพื่อให้มันทำงานง่าย
อ๋อเราแบ่งถนนกลางแปลงเลย
ครับกลางผ่ากลางเลยผ่ากลางมันก็ยังเป็นอย่างนี้ทุกต้นเนี่ยไม่ได้
อ๋อมันเสมอหมดเลย
ฮะ
อันนี้อะไรเดี๋ยวให้
ไหน ใส่แล้วใส่ไปแล้วถุงมันทิ้งไว้เนี่ย
อันนี้ให้อะไรลากเลื้อยมากิน
เพิ่งจะใส่ไปไม่นานเองไม่มี ถ้าจะโมยใส่หมดเนี่ยโอ้ยยังมีหลงนิดหน่อย
อ๋อ
ผ่านไม่ได้ไงเนี่ย
นึกว่าเดี๋ยวลากมันเลื้อยเข้ามาในถุงเองมากิน
ไม่จะเอาเก็บจะเอาไว้เก็บ
อันนี้อะไรอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
จะเอาไว้เก็บหินเนี่ย
อะไรเนี่ย อ๋อยิปซัมซานโฮโปแคป ยิปซัมแท้จากธรรมชาติสารปรับปรุงดินเนาะเขามีแคลเซียมมีกำมะถันมีแมกนีเซียมมีโบรอน ดูสิมีเยอะแท้ โอ้อะไรบ้างแคลเซียมซัลเฟต 92% แมกนีเซียมซัลเฟต 6% บอริกแอซิด 2% โอ้ผลิตด้วยโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ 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 ครับ
กรีนคาว
ครับ
นี่ถ้าเหมืองนี่ใหญ่สุดแล้วนะ
ครับ
ถ้าสินค้าออกจากเหมืองนี่นะ
แน่นอน
ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาแล้วเขาใหญ่สุดในไทย
ครับ
แล้วโรงงานดีที่สุดในไทย
ครับครับ
ลองใครบอกดีกว่าเขาดิ
<laughs> โดนตึบ
โอ้ยเกณฑ์คนไปเลย
เหมือนกันไหมครับ
โอ้ก็สวยเหมือนกัน
แต่ มันก็เหมือนกันครับ ก็ใครจะทำให้ได้ทุกต้นนี่มันก็ยากเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่ไหมพี่
นี่มันก็
ไม่ใช่ง่ายครับ
เคล็ดลับที่ทำให้มันสวยแบบนี้เสมออย่างนี้ที่เช่นเคล็ดลับหนึ่ง
หนึ่งเลยมันต้องการวางตำแหน่งกิ่ง
แต่งกิ่งให้มันได้
ให้มันโปร่งไว้ให้มันได้ระยะลูกมาไม่ชนกิ่งล่าง
สอง
สองแล้วก็ใช้พวกเนี้ย
พวกไหน
นี่
ต้องปูให้เข้า FC ไม่งั้นไม่เข้ามานะ RI9 Turbo Plant พึ่งเทอร์โบ
ครับ ใช่
โปรแคป
ครับ
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่ แค่นั้นแหละครับ
สาม
ครับ
ข้อ3คนทำต้องเป็นยังไงบ้าง
คนทำต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างดี
ที่ถามว่าบางคนได้ของไม่ครบเหมือนกันนะแต่ไม่สวยเหมือนเรา
แต่ไม่ได้ใส่
โว้ย
ก็ ใส่แล้วก็คือไม่ได้ไปดูว่ามันเป็นยังไง
ก็ปล่อยเลยไง
ก็คือว่ากูใส่ไปแล้ว
ใช่
คือว่าได้ใส่ แต่ ผลลัพธ์มันไม่ได้
เพราะว่าอะไรพักหลังหันไปทางเมเม่หน่อยนุ่น เมเม่ ใครนะบอกอยากเอาเหมือนลุงแดงเลยสวนเหมือนลุงแดงเลย
เออ
เยอะเลยหลายสวนเลยช่วงเนี้ย ไปทำอะไรให้เขาถึงบอกอยากทำเหมือนลุงแดง
ไม่รู้
ไปโชว์อิทธิฤทธิ์ไว้อะไรยังไม่รู้อะ
โชว์เยอะ
มีแต่คนบอกว่าเนี่ยเอาเหมือนลุงแดงเลย เมื่อวานสองสวน เอาเหมือนลุงแดงเลยเขาบอก
เนี่ย ที่ไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้เขาบอกเป็นต้นไม่ตายจะตายไม่ตายอะไรอยู่แล้วหน้าบงหน้าบ้านน่ะจริงปะเนี่ย
จริงครับ
เนอะ แล้วใครเข้าไปดูนักหนาสวนเรา
ก็มีคนเข้าไป
ขนาดอยู่สุดซอยนะ
อยู่ทางตัน
เขาบอก
ก็ใกล้กลัวมันไม่เคยเข้าบ้านผมอ่ะ
ของลุงแดงอ่ะ เขาบอกของลุงแดงอ่ะมันอยู่ท้ายซอยของเขาอ่ะมันอยู่ต้นซอย
กลัว มันอยู่สุดเลย
ทีหลังก็ไปดูแค่แปลงเขาก็พอ
แล้วนายเขา
นี่อยู่สุดซอยพวกยังแอบไปดูอีก โอ้
แต่ของเขาอยู่ต้นซอย
แสดงว่าชื่อเสียงเขาไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาท้ายซอยทางตันเลยนะเขียนป้ายว่าทางตัน
ทางตันนะ
ยังมีคนเข้าออกตลอดเลย
คนเข้าไปกลับรถเฉยเลย
แอบดู
ทีแรกเป็นน้ำเยอะไหมเนี่ย
เอาละไปเรื่องไหนละตอนนี้
ปกติตอนที่ผมไม่ได้ฉีดอ่ะ
เอาเรื่องนี้แล้วเปลี่ยนเรื่อง FC ไป
ที่ไม่ได้ฉีดไง เนี่ย
เนี่ยเป็นน้ำเยอะเพราะกิ่งมันเดาะ
หายหมดแล้วเนี่ย
อ๋อจะโชว์ว่าใช้ของเราแล้วไม่ป่วยแล้ว
ว่าใช้ของเราแล้วเนี่ยมันก็ไม่หายเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เจาะด้วยไม่ได้เจาะด้วยแต่ก็เรียบร้อยหยุด
ไม่หายแม่ตกใจหมด
เรื่องนี้น่าสนใจเอาคุยต่อได้
หยุด หยุด นี่
หยุดมันไหลไปเลย
รอยแตกนี่แห้ง
เนี่ยแล้วมันแห้งจริงๆเนี่ย
ไม่มีเยอะไม่มีแย้มแล้ว
ไม่มีครับ
เลยไม่มีโผล่ออกเลย
เหรอ
ไม่มี
มันไม่มีอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมีครับเนี่ย
อ๋อมันมีจริงนะ
มีอ่ะผมมีดมากรีดไว้เนี่ยให้น้ำมันออกเนี่ยแล้วก็ เนี่ย
โอ้ยทำไมมันดีแท้ล่ะเขาจ้างมาปะเนี่ย
ผมละเอียดผมละเอียด
โอ้ย
มีใครเอาเงินยัดไปในเป๋า
ไม่มี
เชียร์จังเลย
ของแท้
แล้วใช้เองเห็นเองเลย
ใช้เองเห็นเองครับ
โอ้โหมีใครสวยกว่านี้ไหมแถวเนี้ย
ต้น
แล้วตั้งใจยังไงเอาเยอะเอาน้อยปีนี้
ปีเนี้ยนะตั้งใจไว้เลย10
แปลงเนี้ย
ตัน
ฮะ
แปลงเนี้ยเอา10 ตัน
ต้นแค่นี้นะ
ต้นแค่เนี้ย
250 ต้น
ครับผมไม่ถึง220
220
ก็มีได้ประมาณ108
180 ต้น
อ๋อ108 ต้นแน่ๆเอาถึง10
ๆครับ
ตันเลยนะ
เอาถึง10เลยครับไอเดี๋ยวแพ้ไอ้นั่นมัน
กด save คลิปนี้ไว้นะครับ
เดี๋ยวแพ้
คู่ขิง
เดี๋ยวแพ้ไอไออ่ะ
อ๋อ
ไอ200กว่าต้นเหมือนกัน
โอ้เขา10 ตันกว่านะ
ก็10 ตันฝาครับ
เขาก็จานโฮเหมือนกันนะ
นี่เขาก็ซานโฮเหมือนกันครับ
เราก็ซานโฮอย่าไป
ครับ
ยอมเขานะ
ยอมเขาไม่ได้แล้วครับ
แดงทันเขาหรือเปล่าล่าสุดเขาจะสต็อกผึ้งแล้วนะ
เขาจะต๊อกพึ่งเหรอ
อีก2 เดือนฉีดพวกโทรหาของเลย
<laughs>
ของหมด
วันนี้ผมก็ฉีดไปแล้ว ผึ้งเหลืออยู่หลายซองกัน
เลอเร่งเข้มนะดู
เร่งให้ใบมันเข้มไวให้มันออกมาไว
เสียดายแปลงน้องอายไม่ได้ไปถ่ายไปขิงเพื่อนนะ
โอ้ยมันหัวเราะล่าเลยมาเห็นผมอะ
เจอเนี่ยมันเบรกล้อล่ะ
ตาแดงบ้า เขาว่าตาแดงปีนี้ได้เยอะเขาบอกคุยกับพ่อเขา ว่าตาแดงที่เยอะฉีดยาทุกวัน ที่ไหนได้ล่ะตาแดง <laughs> อย่าให้เหลา
อย่าให้เหลานะ
เหลา
เขาไม่ให้บอกตัวเลขกันนะว่าได้เท่าไหร่
บอกตัวเลขไม่ได้
บอกใคร
เดี๋ยวลูก
พ่นยาไม่เยอะหรอกแต่เวียนมาเอายาบ่อยจริง
ๆก็ ผมสนใจให้นะผมถ้ามันถูกเราแล้วเราใช้ถูกอ่ะ มันก็ต้องเวียนเอา
ทุนสร้าง
ถ้าไม่งั้นเราก็ต้อง งั้นเราจะไปทุ่มทุนสร้างทำไมอ่ะถ้ามันไม่ได้ผล
โอ้
ใช่ไหมครับ
ก็ย้ายค่ายไป
ขยายเราก็ย้ายค่ายใหม่
แปลงนี้จะทำสารสิงหาเหมือนกัน
สิงหาไม่เกินสิงหา
โอ้ FC โหดเหมือนกันนะ
20ไปแล้วหรือก่อน
เดี๋ยวเราต้องมา
ต้องดูฝนพยากรณ์อากาศด้วยว่าฝนมันจะแรง
ฝนหยุดสัก5 วัน
ฝนมันจะหยุดสัก5 วันนี่กี่วันเนี่ยผมจะใจนั่นแหละ
เดี๋ยวเราเข้ามาช่วงนั้นดีกว่า
ครับ
ช่วงใบแบบสุดท้ายเลยใบแบบตันๆเป็นยังไง
ขี้ใบว่าเดี๋ยวว่าดูดิพอผมดึงใบมันจะมาไหม
เอ้ย
มาต้องดูว่าอีตอนนี้ผมดึงใบนี่มันจะมาหรือเปล่า
ถ้าไม่มาเนี่ยยังไง
มาตามแบบที่เราไว้นั่นเลยเปล่า
เรามาพูดไว้เปล่า
เนี่ยเพิ่งเหมือนกันเนี่ยต้นเนี่ย ไม่มีนั่นเนี่ย
ยังโชว์ต่ออยู่ต้นเรา กล้องเข้าไปหน่อย
จริงๆมันได้เนี่ย
เหรอโชว์กิ่งอ้วนอีกแล้ว
กิ่ง
โอ้กิ่งหน้าแบกลูก
ที่ยืนกิ่งหน้าแบกลูกเนี่ย
กิ่งหน้าแบกลูกนะ
กิ่ง3 ลูกก็อยู่ได้สบายเนี่ย
โอ้ยไม่ต่ำกว่า4
เนี่ยผมเอากิ่งกัน2 ลูก2 ลูกพอครับ ผมจะแต่งไว้คู่ๆครับ
ของเขาดีจริง
ดู ไม่มีแผล มี จะบอกว่าไม่มีตายก็มีต้น สองต้น ก็อยู่ในป่ายางจริงๆแล้วมันน่าจะเยอะฝ่ายแล้วยืน7 ต้น
เขาเรียกว่า tie-in สินค้าเข้าไป
ครับ
อ้วนมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
ดูใบดู
ก็พวกเขาแหนงมันผมอ้วน
ทำกิ่งไปปรึกษาเพื่อนเลยอ้วนอยู่คนเดียว
มัน
เพื่อนเขากิ่งเล็กๆกันเอง
เขาไม่กล้าแต่งอ่ะ
แล้วดิกิ่งนี้นู่นหน้าห้อยลูกจริงอ่ะ
โอ้
ไม่น่าเอาดอกทิ้งเลยปีนี้โหไม่งั้นกดเป็นล้าน
ได้ราคาด้วยนะออกตอนได้ราคาจริงๆนะ
200
เขาว่าให้ไว้สอนลูกผมบอกว่าไว้เอาทีเดียวเลย ปีหน้าถ้ามุดว่าผมได้10 ตันตามที่ผมพูด คูณ200
โอ้โหจะเอา200เลยเหรอ
ต้องสวัสดีครับอาจารย์เสียแดง <laughs> ตำแหน่งมาเรื่อยๆนะ
สมมติว่ามันไปตามเล่า
ไหมเอาละ200เลย
ก็ตี200ก็ตีเล่นเล่นไว้ก่อน200
200ดีไปยอมบ้านนั้นเขา245บ้านเราจะไปยอมได้ไง
วะ
ใช่ไหม
ผมว่าผมแต่งผมว่าผมทำได้นะ
เชื่อ
ทำได้ถ้าทำสาร
พอผมทำสารผมทำถึงทำลึก ฉีดลึกคนอื่นฉีดไม่ได้เราฉีดเอง ฉีดยอดน้ำไหลแหละ
FC แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามตอนเรียกใบอีกกี่วันนะ
จะดูว่า
ประมาณหลังวันที่10
หลังวันที่10พอเรียกปุ๊บมันจะมาวันไหน
มามันก็แล้วแต่มันจะต้องขยับก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวผมฉีดอัดอาหารเข้าไปให้ใบมันเข้มก่อน
เหรอเดี๋ยวเรามาดูรอบฉีดก่อนมาดูเคล็ดลับก่อนเอาอะไรฉีดไปบ้าง
ครับ ผมก็จะฉีด อย่างว่าแหละไอ้คู่หูเนี่ย
อุ้ย คู่มันเยอะนะช่วงนี้
สอง
FC เราเข้าใจผิดนะไป
มันชื่ออะไร
ถอยก็ผิด
เทอร์โบแพนกับไอนาย
เฮ้ยตบมือสิครับรออะไร
ของบริษัทอะไร
บริษัทซานโฮครับ
โอ้ยตบมือ ตบเป็น
ซานโฮโมเดล
โมเดลด้วยนะ นี่ได้เลยนะเนี่ย ตำแหน่งเริ่มเพิ่มแล้วเป็นอาจารย์แดงปีหน้าเป็นอาจารย์เสียแดงอีกโอ้โห นี่เราทุเรียนจะพันต้นแล้วนะจะปลูกไปถึงไหนเนี่ย
ปลูกแค่นี้เนี่ยครับจะเอาแค่นี้นะครับ
เอา
มีลูก2 คนแค่นั้นเอง
แบ่งไงคนละ500
แบ่งคนละหน่อย
เดี๋ยวอีก10 วันมาดู
ครับผม
เคล็ดลับการดึงใบ เรียกใบของอาจารย์แดงว่าจะเป็นยังไงคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ครับ
นี่สั่งได้นะใบมาเลยมาด่วน
มาถึง7 ใบ
4 คู่ด้วยนะ8 คู่
มา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ